สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับวันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ โดยจะหยิบยกเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคู่ระหว่างนาโปลีกับลิเวอร์พูลมาพูดคุยกันนะครับ นาโปลีออกสตาร์ทในซีซั่นนี้ความจริงในเซเรียอาเล่นดีนะครับ แต่ว่าสะดุดไม่ชนะมา สอง เกม มีเกมล่าสุดนี้แหละที่เพิ่งจะชนะได้นะครับ ปีนี้ลูชโนสปาเลตติเนี่ยมีตัวรุกคนใหม่อย่างคาราชเคเลียที่ถือว่าเล่นดีมากๆนะครับ เป็นตัวรุกที่เข้ามาเติม ทีมกองหน้าตัวเป้ายังคงเป็นวิกเตอร์โอชิมเฮนเหมือนเดิม วันนี้ตัวรุกทางฝั่งขวาโลซาโนเจ็บไปนะครับ ก็ต้องให้โปลิตาโนลงมาเล่นแทนที่เหลือโครงก็ยังเหมือนเดิมครับ แนวรับอ่ะแนวรับมีผู้เล่นเกาหลีใต้เข้ามาเสริมใหม่ก็คือ คิมมินแจวันนี้ก็น่าจะยืนเป็นแกนหลักของเกมรับนะครับ มาเจอกับลิเวอร์พูลที่วันนี้ก็ข่าวดีคือเตียโก้คันตาร่ากลับมาอยู่ในทีมแล้ว อาตูมีลุ้นที่จะเล่นเป็นเกมแรกให้กับทีมด้วยนะครับ แม้ว่าจะขาดจอร์แดนเฮนเดอร์สันไป แต่ว่าก็น่าที่จะพอมีคนอื่นลงเล่นได้อย่างเจมส์มิลเนอร์ รวมไปถึงแผงเกมรุกก็สมบูรณ์นะครับ ฟีมิโน่ ดาวินนูนเยส ดิโกโชตาพร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับนั้นเกมนี้ผมมองแบบนี้เลยนะครับว่า ลิเวอร์พูลแม้ว่าเกมที่มันผ่านมาเนี่ยพวกเขาอาจจะยังไม่ได้ผลการแข่งขันที่ดีมาก แต่สิ่งที่เราเห็นอย่างหนึ่งคือเกมรุกยังสร้างสรรค์โอกาสได้เยอะ แต่พอเกมนี้เนี่ยโอเคแหละคุณมีทั้งซาร่าคุณมีทั้งโจต้าคุณมีทั้งนูนเยส มีฟีมิโน่ที่พร้อมจะสลับกันลงมาเพื่อทำให้ศักยภาพในเกมรุกมันเปลี่ยนแปลงไปได้เนี่ยผมว่าความอันตรายของลิเวอร์พูลจะกลับมาเพิ่มขึ้นนะครับแผนเกมรับการได้มาติปกลับมามันก็จะทำให้ทุกอย่างมันดูมันดูแน่นขึ้นมันดูแบบไม่ได้ เสียง่ายแบบเดิมแล้วผมเชื่อแบบนั้นนะครับดังนั้นเกมนี้การมาเยือนนาโปลีผมต้องมองว่านาโปลีศักยภาพในซีซั่นนี้เนี่ยยังต่อกรกับลิเวอร์พูลลำบากครับยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเรียกความมั่นใจด้วยการเอาชนะนาโปลีได้ในเกมนี้นะครับส่วนทีมอื่นๆครับที่วันนี้อยากจะแนะนำนะครับนอกจากลิเวอร์พูลแล้วก็แนะนำไปที่บาร์เซโลนาแล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกด subscribe ฝากกดติดตามด้วยโอกาสหน้ามาจะเจอใหม่กับทีเด็ดเจ็ดสิบเจ็ดดาววันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ